สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เล่นอย่างนี้ดีกรีเซียนมาเป็นยังไงครับวันนี้ผู้จัดการสาวมาปะทะกับหมากฮอสขั้นเทพกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ เล่นอย่างนี้ดีกรีเซียนเป็นยังไงครับผู้จัดการสาวครับลงเล่นมาเรื่อยๆนะครับทดสอบมาเรื่อยๆ มาถึงเวลานี้ เข้าสู่ระดับดีกรีระดับชั้นเซียนแล้วนะครับ ระดับเซียนจะต้องเล่นแล้วไม่พลาด ต้องเล่นแล้วชนะอย่างเดียว เนี่ยครับดูครับ เป็นยังไง ชื่อชั้นเซียนเป็นยังไงครับ เชิงชั้นเป็นอย่างไร เริ่มต้นก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับ นี่ครับทำลายฐานคู่ต่อสู้ไปก่อน เนี่ยแรกเลยนะครับ พอแลกปั๊บนะฮะ เริ่มได้เปรียบนิดๆแล้วฮะแลกไปแล้ว รูปทรงได้เปรียบเลยนะครับ นี่ครับ โอ้หน้าเข้าฮอต นะครับคู่ต่อสู้ทำอะไรยากนะครับเพราะว่ามีหมากกันไว้ ถ้าเซียนจะเข้าฮอตถ้าคู่ต่อสู้จะเข้าฮอตนะฮะ ก็จะโดนเล่นงาน นี่ครับ ตัวกันมีเยอะแยะเลยนะครับ ตัวเข้าฮอตอย่างนี้ก็โดน ฆ่าฮอตเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือกระดานที่หนึ่งนี้ก็ ถือว่า ดีกรีเซียนควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ครับไล่ลง แล้วก็ไล่เข้ามุม เรียบร้อยเลยนะครับในกระดานที่หนึ่งนี้ ผู้จัดการสาว ชนะนะครับขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่สองเลยนะครับ นี่ครับ เล่นอย่างเซียน ดีกรีเซียน นี่ครับ เล่นชนิดที่ว่าได้เปรียบคู่ต่อสู้ แล้วก็ รักษาความได้เปรียบจนจบกระดานนั่น เซียนแหละครับ ไปแล้วกระดานนี้เป็นยังไงครับ หมากยังสูสีกันอยู่ยังไม่ได้ นะรูปเกมก็ยังไม่ได้เปรียบอะไรนะครับ สังเกตดูนะครับนี่ลักษณะเซียนนี้จะเป็นอย่างนี้แหละครับดู ขั้นเทพต้องคิดนานเหมือนกันนะครับ นี่ครับแลกทำลายฐานไปอีกครับ นี่ครับเปิดทาง นะครับ เนี่ยนะครับทำให้คู่ต่อสู้ต้อง ออกตรงนั้นมานะครับ ปิดไว้นะครับไม่ให้กินง่ายๆตัวนี้ ปิดไว้ก่อนแล้วก็ ค่อยกินทีหลัง นี่ครับ เปิดเพื่อกินนะกินคนละตัวแต่ว่ากินแล้วได้เปรียบ นี่ครับ เข้าฮอต กินนะครับ คู่ต่อสู้ต้องยอมให้กินเฉยๆนะครับเพราะว่าไม่รู้จะไปยังไง ถูกเซียนเล่นงานอย่างนี้ก็ย่อยยับแล้วครับ กระดานนี้ก็ ยิงหนักนะครับ เรียบร้อยเลยครับ ถูกคาฮอตแล้วเรียบร้อยเลย ครับ เกมคนละชั้นเลยนะครับ จบเกม ผู้จัดการสาวชนะ 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ